ชิมไปทั่วโลก อร่อยสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการกินการหาของอร่อยอร่อยรับประทานทุกท่านเลย ชิมไปทั่วโลก วันนี้เรามีร้านอาหารร้านดังน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย เพื่อว่าคุณผู้ชมจะตามไปรับประทานช่วงว่างๆในมื้อเที่ยงกันนะคะสำหรับร้านที่ชิมไปทั่วโลกมาแนะนำในวันนี้ได้แก่ร้านอาหารเวียดนามเจ้าดังย่านเกษตรนวมินทร์นั่นก็คือร้านครัวเมืองเว ร้านครัวเมืองเวจะมีอาหารเมนูอะไรอร่อยอร่อยมาแนะนำเรากันบ้าง ตามคุณบอลวิทยวัฒน์สิงห์ลำพองไปหาความอร่อยกันเลย
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเบียร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านครัวเมืองเว้นั่นเอง สวัสดีครับคุณเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ได้ยินมาว่าร้านนี้เนี่ยมีอาหารที่เป็นอาหารเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารลาวด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งตัวเวียดนามแล้วก็อีสานค่ะ
ที่เป็นหลักๆเลย อ๋อเอาละครับโอ้ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้น่ากินทุกเมนูเลยมีเมนูอะไรบ้างครับคุณเบียร์ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มจากเมนูแรกนะคะก็จะเป็นเมนูอ่าแหนมเนืองค่ะตัวนี้จะเป็นเมนูที่ทางร้านขายดีที่สุดค่ะ
อ๋อ อาเรียกได้ว่าใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เมนูถัดมาจะเป็นตัวพิซซ่าเวียดนามค่ะ
อา
ตัวถาดใหญ่ๆตัวนี้ค่ะก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกค้าทานกันเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อ อันนี้ทานกับอะไรครับน้ำจิ้มตัวไหนครับผม
อ่าถ้าเป็นตัวพิซซ่าเวียดนามจะทานคู่น้ำจิ้มแครอทตัวนี้นะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มอาหารเวียดนามค่ะตัวนี้ใช่ค่ะ
ครับ อาโอเค ครับผมแล้วต่อด้วย
ส่วนตัวถัดมาจะเป็นหมูย่างใบชะพูค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะตัวนี้ก็จะมีน้ำจิ้มเฉพาะของหมูย่างใบชะพูนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นตัวเกี๊ยวเวียดนามค่ะ
ครับ
ค่ะเกี๊ยวเวียดนามนี่บางที่จะเรียกว่าขนมเหนียวค่ะซึ่งจะเป็นเมนูหาทานค่อนข้างยากค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เมนูสุดท้ายจะเป็นตัวพันหอมเมืองเว้ค่ะ
อ้อโอเคถ้างั้นมาถึงช่วงที่ผมจะต้องชิมแล้วผมขอเริ่มจากหมูย่างใบชะพลูก่อน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับวิธีการทานก็คือยังไงครับ
ค่ะหมูย่างใบชะพูก็จะมีตัวหมูห่อใบชะพูทานคู่เส้นหมี่แล้วก็ค่อยราดน้ำจิ้มทานอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ อ๋อโอเคอันนี้นะจิ้มไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับเส้นหมี่เล็กน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ชอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะถ้าถ้าชอบทานเส้นหมี่ก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เก็บก่อน ครับผม
ก็จะมีตักน้ำจิ้มราดก่อน
อาเอาน้ำจิ้มราดเล็กน้อย
ใช่
นี่ คือตัวหมูย่างใบชะพลูเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าใครที่ชอบกลิ่นสมุนไพรหน่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะมีความหอมของใบชะพลูอยู่ แล้วก็บวกกับเอ่อน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน
ใช่ค่ะ
มันมีความหวานแบบอมละมุนละมุน แล้วก็มีกลิ่นของใบชะพลูย่าง มันอร่อยแบบหอมๆ
ค่ะ <chuckles>
แบบนวลๆพอดีพอดีอ่ะเมนูไหนที่ผมควรจะต้องชิมต่อไปครับ
อ่าเป็นเมนูเกี๊ยวเวียดนามตัวนี้ค่ะ
เกี๊ยวเวียดนาม
ใช่ค่ะตัวนี้แป้งมันจะหนึบๆหน่อยค่ะ
มันคือขนมเหนียวเหรอ
<chuckles> ใช่ใช่บางที่จะเรียกขนมเหนียวค่ะ
อ๋อ โอเคเอาชิมสักครึ่งหนึ่ง
จะมีแคบหมูมีหมูยอ
อ๋อโอเค ครับผมนี่โอ้โหหนึบหนึบแน่นแน่นคือมันมีความเป็นเกี๊ยว
ค่ะ
นะครับ มันจะหนึบหนึบเครื่องมันจะแน่นแน่นแต่น้ำที่ราดมาเนี่ยตอนแรกผมผมคิดว่าคือเห็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีรสชาติแบบออกเค็มๆนำ
อ่า
ปรากฏว่ามันเหมือนน้ำยำคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะจะคล้ายๆน้ำยำเนาะ
เนาะมันมีความเปรี้ยวมันมีความแบบตัดความหนึบหนึบคือรสชาติมันพอดีกลมๆอืมอ๋อคือตัวพิซซ่าเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างเขาจะเป็นแผ่นแป้งที่แบบมีความกรอบ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ๆมาถึงเมนูถัดไปอันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นพิซซ่า
พิซซ่าเวียดนาม
ใช่ค่ะ
ทานยังไงคือแบบแกะออกมาเป็นพิซซ่าเลยเหรอฮะ
อ่า ค่ะอันนี้ยกมาเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ
อ่าเป็นชิ้นเลยนะครับผมขออนุญาตใช้มือ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะส่วนตัวน้ำจิ้มที่จะใช้ราดจะมีอ่าใส่พริกแล้วก็ถั่วก่อนนะคะใช่ค่ะ
ครับ ใส่พริกพริกอันนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนี่ใส่ปริมาณนิดหน่อยใช่ค่ะแล้วก็ใส่ถั่วป่นอีกนิดหน่อย
อ๋อใส่ลงไปเลย ถั่วป่นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคค่ะ
อ่ะแล้วก็คนไป
ใช่ค่ะคนให้เข้ากันค่ะ
ครับผม
แล้วก็สามารถตักราดได้เลย
ราดแบบพอเหมาะ
ใช่
ครับผมเอาเป็นว่าผมสักคำหนึ่งแล้วกันเพราะชิ้นมันใหญ่มากอ๋อคือตัวพิซซ่าเวียดนามเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างเขาจะเป็นแผ่นแป้งที่แบบมีความกรอบๆ
ใช่ค่ะ
ข้างบนก็จะเป็นคล้ายๆแบบแหนมเนืองที่เป็นแผ่นแป้งเหนียว
อ่าใช่ค่ะมันจะมีแป้งสองชั้นค่ะชั้นล่างสุดจะเป็นแป้งข้าวเกรียบงากรอบๆค่ะ
ๆครับ ครับผม
ส่วนชั้นบนจะเป็นแป้งคล้ายๆแป้งปากหม้ออะค่ะเป็นแป้งนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีเครื่องต่างๆอ่ะผมลองชิมให้ดูสักคำหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มันมันมีความหอมของอันนี้น่าจะเป็นหอมหอมเจียว
ใช่ค่ะจะมีหอมเจียวมีต้นหอมค่ะพริกขี้หนู
ครับผม โอ คือมันมีความหอมของหอมเจียวอยู่ซึ่งมันเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของอาหารเวียดนามเลย
ค่ะ
นะครับมันอร่อยมากแล้วก็ คือพอทานกับน้ำจิ้มแครอท
ค่ะ
มันจะหวานนัวๆแบบพอดีพอดีโอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ
คือถ้าใครที่ชอบแบบความกรุบกรอบมีความเหนียวนุ่มหน่อยๆนะโอ้
ค่ะ
แนะนำเมนูนี้สุดจัดอ่ะอันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นพันหอมเมืองเว้ค่ะ
พันหอมเมืองเว้
ใช่ค่ะ
กินยังไงกินเป็นคำไปเลย
อ่าทานเป็นคำๆแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มได้เลยค่ะ
อ่ะงั้นผมขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะ ได้ <chuckles> อันนี้ข้างในจะมีหมูสามชั้นมีหมูยอแล้วก็เป็นไข่ค่ะกับผักสดใช่ค่ะ
คือมันก็มีความอร่อยของมันอยู่แล้ว
<chuckles>
นะครับคือหมูสามชั้นข้างใน บวกกับความเป็นผักแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ปรุงอะไรมากแต่ว่ามันมีความ อร่อยของวัตถุดิบ
ค่ะ
ที่เป็น สิ่งที่เขานำมาใส่ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องสืบครับมันอร่อย เอาละครับมาถึงเมนูที่เป็น signature ของร้านเลยเรียกได้ว่าทุกคนมา ก็ต้องสั่งเมนูนี้นั่นก็คือแหนมเนือง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับความพิเศษของแหนมเนืองของที่นี่เนี่ยคืออะไรคุณเบียร์
ค่ะก็คือแหนมเนืองที่นี่จะมีเติมผักเติมแป้งค่ะเติมเครื่องแหนมเนืองพริกกระเทียมได้ไม่อั้นค่ะแล้วก็อย่างตัวน้ำจิ้มก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนชอบทำน้ำจิ้มก็สามารถเพิ่มได้ฟรีตลอดเลยค่ะไม่คิดตังค์เพิ่ม
อา ครับ โอ้โฮ นี่แหละครับคือความพิเศษของที่นี่แต่ว่าพิเศษกว่านั้นคือชิมก่อนอยากจะรู้มันอร่อยยังไงคุณเบียร์คือวิธีการกินที่ถูกต้องคือยังไงครับ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออ่าตัวนี้จะมีผักพื้นบ้านให้นะคะก็คือจะแล้วแต่คนชอบว่าชอบทานผักอะไรบ้าง
ครับผม เก็บมาจากพื้นบ้าน
<chuckles>
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
นะคะ
ครับผม
ก็คืออ่าลองผักไว้ก่อนค่ะก็คือชอบผักตัวไหนก็สามารถใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อา อาอาจากอันนี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตปึ๊บโอ้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คำมันใหญ่
แล้วก็อาจจะตามด้วยแป้งแหนมเนืองอะไรเงี้ยค่ะห่อด้วย
แป้งแหนมเนืองโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องล้างมือก่อนรับประทานสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องใช้มือ ในการกิน อันนี้รองมาอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าอันนี้แล้วแต่คนชอบว่าจะเติมผักเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เติมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยอ่ะผมใส่
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีตัวเครื่องอะไร
มะเขือ แบบนี้
<chuckles>
แล้วก็
หมูแหนมเนืองใช่
แหนมเนือง
ใช่
มาพันไปใส่ซอสก่อนไหมใส่ซอสก่อนใส่ซอส
ได้ <chuckles> แล้วตัวแหนมเนืองเดี๋ยวใส่ผักเอยใส่พริกกับถั่วก่อนเดี๋ยวเติมให้
ลืม ครับผมโอ้โฮกลัวเผ็ดจัง
<chuckles> อ๋อกลัวเผ็ดไหมคะ
อ๋อ ต้องปรุงพริกกับถั่วด้วย
จริงๆปกติตัวนี้จะมี จะมีใส่ไว้ให้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการพริกกับถั่วเพิ่มก็สามารถขอเพิ่มได้ใช่ค่ะ
อ๋อ สามารถ โอ้โอเค
เผื่อว่าชอบทานรสจัดอะไรเงี้ยก็เพิ่มเติมได้
ปรุงเพิ่มได้อะผมแบบเบาๆหน่อยซอฟต์ๆแบบเด็กประถมอาแล้วพันไป หลังจากที่ได้ชิมแล้วนะครับ คือทีเด็ดของที่นี่เนี่ยก็คือ ความสดของผัก
ค่ะ
รสชาติที่กลมกล่อมของแหนมเนืองบวกกับแผ่นแป้ง
ค่ะ
ที่มีความนุ่มหนึบกำลังพอดี สุดท้ายมาเจอกับน้ำจิ้ม โอ้โห คุณเบียร์ครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆ ผมเชื่อแล้วว่าคนที่มาที่ร้านนี้ทุกคนจะต้องสั่งเมนูนี้
ค่ะ
อร่อยสุดๆเลย พูดถึงที่นี่เนี่ย
ค่ะ
นอกจากสาขาที่เรานั่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีกี่สาขาครับ
อ่ามีอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ลาดกระบังค่ะจะอยู่ปากซอยลาดกระบังหนึ่งทับห้าตรงข้ามโรบินสันค่ะ
ครับ แล้วก็สาขาที่เรานั่งอยู่นี้อยู่ที่ไหนครับ
อ่าส่วนสาขานี้จะเป็นสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะอยู่ตรงข้ามห้าง The Walk Index ค่ะ
อืม ถ้าใครที่อยากจะตามมาอร่อย ก็เลือกได้เลยครับ มีสองสาขาอยู่ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นครับ
ใช่ ค่ะ
ครั้งหน้าเรายังมีความอร่อยมาแนะนำอีกแน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะคะ เพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ เราจะชิมไปทั่วโลกพร้อมกัน
ชิมไปทั่วโลก